สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Toxic Town นะครับ เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับ ใครที่กำลังมองหาเซิร์ฟแนวซ้อม and story นะครับ ไม่ต้องฟาร์มนะครับ เน้นเล่น story อย่างเดียวนะครับ ก็ผมขอเชิญมาที่ Toxic Town นะครับ รถทุกคันนะครับศูนย์บาทนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรถ mod หรือว่าจะเป็นรถเมืองนะครับ ก็ศูนย์บาททุกคันนะครับ เข้ามาก็คือซื้อได้เลยฟรีๆนะครับผม อาวุธแล้วก็อุปกรณ์การ craft ก็มีมากมายนะครับ ให้ทุกคนได้เล่น story กันอย่างเมามันนะครับผม อาวุธเริ่มต้นที่จะแจกให้ทุกคนนะครับ ก็จะเป็นไม้เบสนะครับอ่าและก็อีกอย่างนะครับที่นี่จะมีปืนให้เล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนยิงล้มหรือว่าเป็นปืนจริง รับหน่วยงานทหารด้วยนะครับ ใครที่สนใจกำลังมองหาเซิร์ฟแนวทหารก็เชิญมาเล่นที่นี่ได้ งานหลักๆของทหารที่นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่ฝึกขับเครื่องบินนะครับ แล้วก็คอยช่วยคดีอุ้มเอ๋อ แล้วถ้าหากไม่มีคดีอุ้มเอ๋อให้ช่วยก็ไปสามารถไปยิงซอมบี้ได้นะครับ ที่เกาะซอมบี้ ก็พากันขับเครื่องบินหรือขับจรวดไปไล่ยิงซอมบี้บนเกาะได้นะครับ ถ้าทุกคนเบื่อเบื่อเหงาสำหรับหน่วยงานทหารนะครับผม งานรอบเมืองมีอยู่ สามสี่ งานนะครับผมฟาร์มรอบเมืองก็ได้เงิน ไอ ซี ประมาณแสนสองแสนแล้วนะครับ ซึ่งแบบว่าไม่เน้นฟาร์มครับ แต่ให้ทุกคนเน้นเล่น story ซะมากกว่านะครับ และยังมีงานกินเกรียนนะครับสำหรับพวกที่สายเหรียญสายกวนส้นตีนนะครับ ก็เรามีงานเก็บรูปถ่ายดอมและใบอันนะครับผมสามารถพิมพ์ข้อความไว้บนหัวได้ด้วยนะครับ เกรียนมากๆ แล้วถ้าหากไม่มีแก๊งแต่อยากใส่สูทตี story แบบเท่ๆนะครับ สไตล์แก๊งสเตอร์ก็สามารถใส่สูทบริษัทไปตีบริษัทฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับ ตอนนี้มี สอง บริษัทนะครับ เป็นบริษัทเอ่อพิงกรุ๊ปและบริษัทแบ็กบีนะครับผม สูทขาวและสูทดำนะครับผม และเรายังมีสนามแข่งรถนะครับ ที่สามารถนำรถของตัวเองนะครับ มาลงสนามนะครับแข่งกับคนอื่นได้ อยากจะวางเงินเดิมพันเป็นเงิน ไอ ซี โอ ซี อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตามตกลงเล่นกันเองนะครับผม แน่นอนครับกิจกรรมล่าค่าหัวกิจกรรมชิงธงมีแน่นอนนะครับ แต่กิจกรรม Airdrop ที่นี่จะไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองแล้วนะครับ ต้องเข้ามาลิ้มรสกันเองนะครับ ว่าที่นี่เขาเล่นกันยังไง แต่บอกเลยว่า Airdrop ที่นี่มันมากๆ และแน่นอนครับหน่วยงานตำรวจที่นี่นะครับ ไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์ของแก๊งสเตอร์หรือประชาชนนะครับผม แก๊งหรือประชาชนที่ด่าตำรวจนะครับตำรวจสามารถดำเนินคดีถึงที่สุดได้นะครับผมใครร้องเด็กโปกไงก็แจ้งนายกได้นะครับผมแต่ให้ตำรวจนะครับทำตามกฎหมายนะครับ ห้ามเลื้อนจนเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นตำรวจไม่ต้องกลัวโจรครับตำรวจที่นี่ตึงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ผมก็ขอฝากให้ทุกคนเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ ประสบการณ์การทำเซิร์ฟ หกเจ็ด เดือนแล้วนะครับผม เปิดมานานมากแต่ยังไม่มีคนเล่นนะครับ ตั้งแต่ประเทศเก่านะครับ JHC JHC โฟร์ King มา Toxic ซีซั่นหนึ่งและมา Toxic ซีซั่นนี้นะครับ ก็ยังยังไม่มีฐานผู้เล่นที่ถึง ห้าสิบ คนสักทีแต่ผมก็ไม่ย่อท้อนะครับ จะทำไปเรื่อยๆครับ จะหน้าด้านเปิดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีคนเล่นนะครับผมไงผมก็ขอฝากด้วยนะครับ Toxic Town นะครับผมเมืองซ้อม and Story นะครับ มันแน่นอนนะครับผม